อ่าสวัสดีครับ พลังคนพลังแดดนะฮะ วันนี้มาติดตามงานย้ายมาฮะ ย้ายเข้ามาในบ้าน นะ นี่โอ้โหน่าอยู่ แป๊บหนึ่ง โอ้โหเดี๋ยวดูก่อนดูปั๊มน้ำก่อน ยังอยู่ บายน้ำไม่แห้งนะฮะ วันนี้ก็มาดูนะครับว่าเออ ไอโซลาร์เซลล์ที่ติดตั้งไปเขาขยายท่อได้แค่ไหนนะครับ โอ้โหในสวนนะฮะติดท่อรอบสวนเลยปั๊มตัวนิดเดียวนะ นะครับ มีมะม่วงอะไรก็ออกลูกดกมากเลย นะฮะเริ่มมีละ บ้านมีที่พัก เป็นที่พักผ่อนนะฮะ โอ้ยช้าจังเลยเนาะอยู่ พื้นที่ใน ตัวอำเภอใหญ่นะ นะค่อนข้างจะจะเป็น ที่มีโรงงานอุตสาหกรรมเยอะนะครับแต่ว่าก็ยังมีแบบนี้ให้ดูให้อยู่ นี่ก็ ดูได้กล้วย อืม เนี่ยเห็นไหมฮะลายล้อมไปด้วยห้องแถว แล้วก็บ้านจัดสรรนะครับ จะมาดูว่า รถน้ำเป็นยังไงบ้างปั๊มเป็นยังไงบ้างนะฮะ ต้นไหนต้นกระท้อนเนาะ มีขนุน ขี้เหล็กอ่ะมืดไปหน่อยนะฮะพอดีกล้องเป็นมือถือ มะยม อืม ปลูกผักเยอะดีนะฮะต้นไม้ด้วยอนาคตนี่ร่มรื่นแน่นอน นะฮะ ไอ้นี่ก็ทำก๊อกน้ำมาถึงนี่เลยนะฮะนู่นจากบ่อนู่นปั๊มตัว ก็ราคาไม่แพงครับปั๊มตัวละพันกว่าบาทนะ เขาก็บอกว่ารดน้ำวันละ ชั่วโมง หรือครึ่งชั่วโมงนะครับ